เสียงภาษาไทยตอนฮาริพูลสวัสดิ์
Guys, Sir Swimsalot exploded! Can we go fishing?
We
เราเพิ่งตกปลามาเอง
ding.
Yeah.
ใช่แล้วเราก็โดนไล่ออกห้ามกลับไปที่นั่นอีกทำไมอ่ะ
Oh. Ugh.
ได้แล้ว
Hey, that gigantic hub.
คุณตำรวจนั้นไหลนั่นเป็นเสาหลักของครอบครัวนายขอโซฟาไปเพื่อซื้อมันนะ
I'll
ฉันจะซื้อสมุดในใหม่ฉันจะซื้อหมวดในนำตำรวจพูดมันดีนั่นใครน่ะว่าไงเพื่อนเก่า
Tord!
โถยินดีต้อนรับ
Welcome back!
Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับเลยหมอว่าพูดเก็บแล้วไม่ว่าไงที่ฉันแอบเข้ามาน่ะไม่เลยนายเป็นใครฉันเองทอดเขาเคยอยู่กับนายเขาใช่เขาเคยอยู่กับนายจำฉันไม่ได้จริงๆหรอความหลังโอ้ละที่ฉันที่เวียต้องไปแล้วยังไม่ลืมนายถ้าไม่มีปืนเสียนี่นะความทรงจำเท่านั้นเลยอยากจะเชื่อว่าทักออกไปน่ะ
I said I have to follow my dream and make it in the big city.
ไม่ว่ากัน
Who?
ฉันคือใครแล้วก็นะเพื่อนเก่าฉันไม่ใช่เพื่อนแกเกิดอะไรขึ้นกับโซฟาเหรอทำให้พวกเจ้าหลับไปน่ะเลยเฮ้อวูฮูทำไมโง่ไม่เคยเปลี่ยน
Don't worry.
ไม่ต้องหวาน
Yay!
นี่โซฟานี่มันคืออะไรนี่โอ้ก็แค่ที่ฉันไปติดเข้ามานะ
นี่โซฟา
Ow.
โอ้ยฮ่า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 แล้วนายจะออกนี่เมื่อไหร่ออกไปเหรอฉันย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
Dum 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 dum.
What?
อะไรเอ๊ะทอมอย่าทำตัวอยากค้าแบบนี้สิฉันเพิ่งบอกนายเมื่อไปสัปดาห์ก่อนนะโอ้ทอมฉันมีอะไรจะมาบอกงำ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 โอเคงำ ว้าวดูเหมือนพวกนายอดนมไปตอนที่ฉันไม่อยู่สินะ เหมือนว่าจะไปไหนทุกตาเฮ้ย ฉันมีไอเดียแล้ว อะไร เอ๊ะ ฮ่า เอาเหมือนเมื่อก่อนเลย คิดว่านั้นมันตัน ใช่ฉันด้วย ใช่เหมือนเมื่อก่อนเลยทัด ทอดใช่ทอดมีความสุขมากนะ
ทอม
งั้นฉันต้องห่วงทัน ฉันจะอยู่ห้องนี้ ไม่แน่นอนสิ แต่นั่นมันห้องสักยังไงก็กลับไปที่ห้องก่อนงานทำเป็นสวนสนามแน่งานไม่ นอนบนโซฟาละ ฮ่าฮ่าฮ่าทอมโง่ไม่เคยเปลี่ยนฮ่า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 ใช่ทอมโง่ไม่เคยเปลี่ยน
Tom.
นายอยากได้ห้องฉันมากใช่ไหม ฉันก็จะไปอยู่ที่อื่น โอ้ โซฟาฟรี ว้าว ดูเหมือนเขามีความสุขอยู่เลยจริงๆเขาดูเศร้านะ
In fact, he looks kind of angry.
ฉันขอให้แกตาย
Tom?
ตอนบางทีฉันก็ควรตามเขาไปวันนี้ เรามีเรื่องต้องทำอีกนะ โอเค เห็นคอลเลคชันแปลกของ แต่ก่อนไง ใช่เหมือนแต่ก่อน ใช่เหมือนแต่ก่อน จบ